เอาแบบเบบี้มายไงเขาให้ว่ายในสระเห็นป่ะ
อืม
เด็กฝรั่งเขาสอนมาเขาเผื่อเขาคลอดในน้ำอย่างนี้เด็กมันก็ชินแต่ว่า
มันกั้นหายใจได้เหรอ
คนไทยจะเอาอย่างมั่ง
หมุนหมุนหมุนลูกหมุน
มันกั้นหายใจได้เหรอ
ได้
หมุน
ปล่อยมันไปที่ทำไง
ขนาดตอนนั้นใหม่ๆนะเอาน้ำหยอดเข้าไปในลูกตามยังเฉยเลยอะ
ไอเนี่ยเหรอ
มันกำมือทำไมวะเนี่ย
ไม่ใช่บางทีน้ำพลาด
อืม
หยอดตามก็เฉยมันไม่อย่างนี้ด้วยนะ
มันชิน มันชินนะ
ใช่
แล้วมันกำมือยังไงเนี่ยกำเพราะ
คลอดใหม่ๆกำมือเขากำมือ
ใส่ถุงไว้มันกำอย่างเงี้ยนะ
อ่า
มันกำตลอดอ่ะ
ตัดเล็บแล้วเดี๋ยวไม่ต้องใส่แล้ว
มันเก่งมันอ่ะมันถึงมันจะกำ
แต่ว่ามันจะดูด อ้าวกลับหลังหัน
เฮ้ยมันเล่นน้ำไม่ร้องเลยเว้ย
อืม
ปล่อยมันสิให้มันเล่นน้ำกลับมันดิ
น้ำลายน้ำลาย
เฮ้ยจะทำไง
ไม่รู้จะทำไงเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไง
เฉยเลย
เอาจับหน่อยไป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  เฮ้ยเอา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 เฮ้ย
ดูมือก็เฉย
เบ้เบ้เบ้ป๋า
เดี๋ยวอีกหน่อยมือก็
ไม่เราไม่ถึงหรอก
ไขว่คว้าไม่
ขอบ
เสียว
ถึงมันโดนห่วงยางมันโดน
ที่มันชนไอ้นี่ ขอบมันชนอยู่นั่นเห็นไหมน่ะ
กลัวมันปุ๊บ
มันเด้งขึ้นไปไง
ได้แล้วเด้งก็ไม่ถึง
อือหือ
เอ๊ะมันชอบเล่นน้ำเนี่ย
เออ
ตีกันเชียร์ไหม
อาบน้ำไม่เคยร้องเลยเด็กคนอื่นอาบน้ำร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เพื่อนบอกว่าลูกมันอาบน้ำเหมือนไอ้เนี่ยโลกจะแตก
เหรอ
นึกว่าโลกจะแตกร้องเหมือนโลกจะแตก
ดูดิมันเล่นน้ำมันไม่เฉยมันเฉย